สวัสดีครับ ผม Thosaphol Vuankhunthod ผมจะมาอธิบายการแปลง while loop เป็น for loop มาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูโครงสร้างของ for loop กันก่อน for loop จะมีส่วนสำคัญ สาม ส่วนคือ ค่าเริ่มต้น เงื่อนไข แล้วก็ตัวนับหรือ running จากโค้ดเดิมเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างที่ต้องใช้สำหรับ for loop เริ่มต้นที่ค่าเริ่มต้น ในโค้ดเดิมค่าเริ่มต้นคือ x เท่ากับ n ลบหนึ่งคือตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าโค้ดเดิมผมทำเป็นคอมเมนต์ไว้เพื่อให้เห็นความแตกต่างและมาเปรียบเทียบกัน จากนั้นเราก็ยก x เท่ากับ n ลบหนึ่งมาใส่ที่ for loop ตรงนี้ครับ เป็นค่าเริ่มต้น ต่อไปคือเงื่อนไข ในส่วนของ while loop ซึ่งเป็นโค้ดเดิม ตรงเงื่อนไขนี้คือ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งซึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ยกมาใส่ตรงนี้ ต่อไปคือตัวนับหรือ running ในโค้ดเดิมคือ x เท่ากับ x ลบหนึ่งซึ่งในโค้ดเดิมมันอยู่ตรงนี้ เราก็ยกมาใส่ตรงนี้ครับ ทีนี้มาดูคำสั่งที่โปรแกรมจะทำงานเมื่อเงื่อนไขถูกต้อง ซึ่งก็คือ flag เท่ากับ flag คูณ x ใน while loop หรือโค้ดเดิมมันอยู่ตรงนี้ เราก็ยกมาใส่ใน for loop ตรงนี้ครับ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าค่าเริ่มต้น และตัวนับดูยังไง ค่าเริ่มต้นคือค่าที่ถูกกำหนดเพียงครั้งเดียวและใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไข ซึ่ง x เท่ากับ n ลบหนึ่งเข้าเงื่อนไขนี้เพราะมันอยู่ก่อน while loop ซึ่งก็คือตรงนี้ จากโค้ดเราจะเห็นว่า x เท่ากับ n ลบหนึ่งจะถูกกระทำเพียงครั้งเดียวก่อนเข้า while loop ดังนั้นค่าเริ่มต้นตรงนี้จะไม่ถูกกระทำอีกเมื่อเข้า loop แล้ว ต่อมาคือตัว running ตัว running คือตัวที่จะทำให้ค่าเริ่มต้นเปลี่ยนทุกครั้งที่วน loop ซึ่งใน while loop เดิมก็คือ x เท่ากับ x ลบหนึ่งสังเกตดูค่าโค้ดตัวนี้จะอยู่ในส่วนของ while loop ซึ่งค่าตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่ while loop ทำงาน มันจึงเป็นตัว running หรือตัวนับ และสังเกตดูค่า x ที่มีการเปลี่ยนแปลง มันจะทำการเปลี่ยนแปลงค่าเริ่มต้น จนกว่าจะไม่ตรงเงื่อนไขใน while loop ซึ่งมันจึงกลายเป็นตัวนับหรือ running ไป ผมจะลองรันโปรแกรมเพื่อทดสอบดูว่าโค้ดโปรแกรมจะทำงานเหมือนกับของเดิมหรือเปล่า ตอนแรกผมจะลองรันโปรแกรมโดยใช้ for loop ก่อน ผมจะลองกรอกตัวเลขลงไป ซึ่งผมจะกรอกเป็น ห้า โปรแกรมแสดงค่า ห้า factorial เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จากนั้นกด enter เพื่อปิดโปรแกรม ต่อไปผมจะทำการลบ ผมจะทำการทำให้ while loop เป็นโค้ดของโปรแกรมหลัก แล้วทำให้ for loop ที่เขียนขึ้นมาใหม่เป็นคอมเมนต์แทน โอเค เรามาดูการทำงานของโปรแกรมเมื่อใช้ while loop ของเดิมกัน เปรียบเทียบกับ for loop ของใหม่เมื่อกี้ อ้าว error โอเคครับ ผมติดคอมเมนต์ของเดิมที่เป็นภาษาไทยที่ใช้อธิบายโค้ดนะครับ โอเค เรามาลองกันอีกรอบหนึ่งอ่า ตอนแรก for loop เรากรอกตัวเลขเป็น ห้า ทีนี้ใช้ while loop ของเดิม ผมจะกรอกเป็น ห้า เหมือนเดิม โอเค ห้า factorial เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งผลลัพธ์นี้เกิดจากโปรแกรมที่เป็น while loop จะเห็นว่าโปรแกรมที่ใช้ for loop กับโปรแกรมที่ใช้ while loop ให้ผลลัพธ์เหมือนกัน ผมขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ครับ